ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงอเล็กซานเดอร์ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ คือที่ดักกุ้งที่เราจะไปดักกุ้งวันนี้ ลุงอเล็กซานเดอร์ก็ทำการตรวจสอบเครื่องมือหากินของพวกเรา เพราะมันเก่ามากแล้ว เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาเหยื่อใส่เข้าไปใน เมื่อเราได้ทำการใส่กุ้งเสร็จแล้ว เราก็จะพากันกลับไปนอนเวรอยู่ที่เถียงนา ตอนแลงๆ 4 โมงแลง 5 โมงแลง เราค่อยมายามกุ้งกัน เมื่อตะเว็นค้อยลงมา 4 โมงแลง 5 โมงแลง เราก็ได้เวลามายามกุ้ง ที่รัฐดอนม่วยของพวกเรา ลุงอเล็กซานเดอร์ก็ได้เปลี่ยนชุดลงไปเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขากำลังยาม เขากำลังมองดูจะได้หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นกุ้งที่เราได้มา ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควร เราก็จะพากันกลับบ้าน มาทำแจ่วกุ้งกิน ล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย เพราะว่ากินแล้วท้องจะเสีย ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดี
พอละ
ที่เห็นอยู่นี่คือเราจะตำกุ้งเพื่อแจ่ว นี่ละครับ กุ้งที่เราได้มาวันนี้ ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะเอียงครกจกลงถ้วยของเรา แจ่วกุ้งจานบักใหญ่ของเราวันนี้